เอาละครับ วันนี้ก็สาธิตวิธีการเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ ก็จะก้มลงมองใต้คอนโซล ก็จะเจอ สีขาวอยู่ เป็นตัว L ดึงลงข้างล่าง ปึ๊บ ออกแล้ว คราวนี้ก็เจออย่างนี้ แผ่นกรองแอร์อยู่ข้างใน ก็นิ้วแหย่เข้าไป แล้วก็ดึงออกมา ดึงเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว นี่ก็กรองแอร์เก่า อันนี้ใหม่ ก็คันนี้อยู่ประมาณ สองหมื่นโลนะครับ ไปก็วิธีใส่ก็บีบอย่างนี้ ก็เหมือนเดิม ยัดเข้าไปเลย เดี๋ยวมันจะ พืออยู่ข้างใน นี่ครับ เข้าไปแล้ว แต่วิธีการใส่มันจะค่อนข้าง นิดนึง เราต้องใส่ให้ถูกเกี่ยว ถ้าใส่ไม่ดีมันจะหลุดอย่างเงี้ย นี่แน่นเปียบ ก็นี่วิธีการเปลี่ยนกรองแอร์ของ AmShop แบตสำรองนะครับ